สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 8 หลอดเรียวโซเซตี้ครับ วันนี้พามา ท่องเที่ยวที่วัดอรุณครับ นักท่องเที่ยว เยอะนะครับ ช่วงเวลา 4 โมง ของวันจันทร์ครับ สนามหญ้าวันนี้ปิดนะครับ โอ้คนเยอะมากครับ คนเยอะจริงๆ พาพี่ๆชมบรรยากาศด้านนอกก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านใน จุดสำคัญก็คือพระปรางครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้ ดีมากๆเลยครับคึกคักสุดๆเลย สวยงามมาก นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันอยู่ด้านนอกเยอะเลยครับ ช่วงเย็นๆที่นี่คนเยอะนะ ที่เห็นก็คือคนเวียดนาม ต้องยอมรับว่าคนเวียดนามมีเยอะจริงๆครับ ฟังจากสำเนียงการสื่อสารเราจะ สังเกตจากตรงนี้แล้วครับ คนเยอะมาก บรรยากาศดีด้วยครับ อากาศไม่ร้อนนะ อันนี้ไม่มีแดดเลย ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ครับชุดไทย ก็ยังคงเป็นที่นิยมและสวมใส่กันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมพาพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปที่พระปรางนะครับ ไปชมบรรยากาศที่นั่นกัน อากาศไม่ร้อนนักท่องเที่ยวก็สบายหน่อยครับ ด้านหน้านี่มีแต่ความสวยงาม ชุดไทยสวยมากครับ
Yeah.
ชาวต่างชาติ เป็นคนจีนเห็น น้องข้างหน้าสวมชุดไทย น่ารักมากเดินไปตรงนู้นครับที่ชุดสีม่วงๆ ใครมีลูกมีหลานพามาสวมชุดไทยนะพี่ๆเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในเลยครับ วันนี้วันจันทร์ คนก็คงจะ ไม่เยอะเท่าวันหยุดฮะเสาร์อาทิตย์นี่ที่นี่เยอะมาก โอ้โห ชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีแต่คนสวยๆอ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะโอ้ชุดไทยสวยมากวันนี้ ขึ้นไปด้านบนกันครับ ว้าวสวยมากครับพี่ๆดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่วันนี้โอ้ย ถึงตาถึงใจมากๆ เหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่สวยครับสวยมากเลย วันนี้สวยจริงๆครับ เดี๋ยวพาเดิน เดี๋ยวพาพี่ๆเดินชมความงดงามหลายๆจุดเลยนะ ทางนู้นก็ถือร่มสวยมากครับครบชุดเลย ทางนี้ก็สวยมีเด็กด้วยโอ้สวมชุดไทยน่ารัก มีแต่สวยๆครับ บอกได้เลยวันนี้สวยมาก เหมือนไม่มีอะไรแต่ สวยงามมากครับ ชุดไทยมีเสน่ห์มากๆ ด้านบนก็เยอะครับด้านบนเยอะมากๆครับ มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ มีทุกเพศทุกวัยเลย สวยมากครับ สวยไหมครับ สวยมากครับ มากับครอบครัวมากับ ครอบครัวโอ้โหน่ารักทางนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับ น่ารักมากเลยครับ มีเด็กๆหลายคนเลยนะฮะวันนี้ เราเห็นเด็กๆหลายคนเลยที่สวมชุดไทยเยอะมากครับ ทางนู้นก็เด็กๆครับ สวยจริงๆครับ ตึงตาตึงใจสวยงามมาก บริเวณตรงนี้แค่มุมเดียวของพระปรางนะครับ ยังมีอีก3มุมนะครับ ที่เห็นก็คือด้านล่างนะครับ ก่อนขึ้นมา ด้านบนนี้ก็ยังถ่ายรูปกันอย่าง คึกคักเลย เดี๋ยวผมพาไปอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมสวยๆเลย จะให้ชมชุดไทยสวยๆครับ วันนี้พระปรางก็สวยงามมาก ท้องฟ้าสวยงามมาก พระปรางที่สวยก็ อยู่คู่กับชุดไทยสวยๆแบบนี้ครับ ด้านล่างในสวมชุดไทย รีแลกซ์กันมากเลยครับ ด้านบนก็สวยๆเลยครับพี่ๆ มีน้องๆมาด้วย สวมชุดไทยน่ารักครับ สีม่วงเลยนะ กำลังจะถ่ายรูปกันอยู่
Đừng có đi vòng vòng chỗ thôi.
สวยงามมากครับ
Ra đây nè, ra.
มีแต่ความสวยงามครับ ด้านบนก็เยอะเลยครับ ส่วนด้านล่างนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่ สุดยอดมากๆเลยครับ ด้านบนก็ คนก็เยอะนะ โอ้เยอะจริงๆครับ พี่ๆครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมาก ใครไม่เคยมาอยากให้มานะ เนี่ยน้องๆสวยๆเลยครับ สวมชุดไทยสีม่วง ฝรั่งก็มาด้วยป๊าด สวยจริงๆ มาวันนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับ โอ้ลาลานตาเลย มีแต่เรา นางฟ้าเต็มไปหมดแล้ววันนี้สวมชุดไทยสวยงามจริงๆ พระปรางก็สวยครับ คนก็สวยงาม อยู่คู่กันเลยวันนี้ครับ บรรยากาศก็สบาย ถ่ายรูปสวยๆเลยครับ ตรงนี้ก็กำลัง จัดท่าจัดทางถ่ายรูปกันนะครับ เห็นน้องๆสวมชุดไทยแล้วน่ารักมากครับ วันนี้ มีความสุขครับที่ได้เห็น เขามาเที่ยวแล้วก็มีความสุขกับการได้สวมใส่ชุดไทยอ่ะ มันเป็นภาพที่น่ารักมาก อยากให้ได้มาสัมผัสนะครับ ชุดไทยก็เช่าไม่แพงด้วย ได้มาสวมใส่ แล้วถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ ตรงนี้ก็สวยงามครับ ผมลงมาด้านล่างนะครับ วันนี้พระปรางสวยมากครับ ท้องฟ้าก็สวยด้วย เดี๋ยวพา ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ มุมนี้คนเยอะนะฮะ เป็นมุมที่คนเยอะที่สุดครับตอนนี้ ก็เดินเข้าประตูมาก็ ขึ้นไปที่พระปรางได้เลย เดี๋ยวเดินออกประตูนี้ด้วยกันนะครับ ด้านนอก เห็น ชาวต่างชาตินะเป็นฝรั่งกำลังยืนถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวไปดูสิครับ เขาใส่ชุดไทยแล้วจะสวยแค่ไหนครับ โอ้นู่นนะครับ สวยมากมาเป็นชุดเลย ตอนนี้เข้ามาที่ สนามหญ้าไม่ได้นะ เขาก็ถ่าย กันรอบๆนี้ครับ ถ่ายรอบๆเนี่ย สวยมากครับ
对啊，往哪里走？
สวยมากเลยนี่ เห็นไหมครับ สวยมากเลย นะครับ ส่วนด้านนู้น นะครับ ไปดูด้านนู้นสิครับ ด้านนู้นก็สวยด้วยนะ ฟ้า อันนี้ก็สวยครับ ด้านนี้ก็สวย พระปราง วันนี้สีสันงดงามมาก เห็นแล้ว ตึงตาตึงใจครับ อยู่กับ มุมสวยๆครับวันนี้ งดงามมากครับ คนเยอะนะฮะ สวยครับพี่ๆเห็นแล้ว ชอบมากเลย เป็นอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาถ่ายรูปกัน น่ารักครับ ใส่ชุดไทยแล้วน่ารักจริงๆ เป็นภาพที่สวยครับ เห็นแล้วงดงามมาก โอ้ลมแรงนู้นนะครับ นักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงนู้น ลมปลิวครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ พี่ๆ FC ที่น่ารักที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ น่ารักที่สุดเลย โอ้ น่ารักมากเลยครับ